จุกกูว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้อีกแล้วครับผม 1.9 X Series โฉมปี 2017 กับค่างวด 6,000 บาท ฟรีดาวน์บัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ครับ มาเบิ่งความหล่อของรถครับผมเริ่มจากลิ้นแดง กระจังหน้าโครเมียม มันโครเมียมใช่ไหมอันนี้
โคมดำ
โคมดำเออเอิญบ่ถูกแค่เถื่อกูก็เอิญแต่โครเมียม
ลมควันดำตัวท็อป
เออ แสดงว่ามีคนตายเกิดขึ้น เพราะว่าโดนลมควัน
<laughs>
หยอกกระจังหน้าสีแดงเออกระจังโคมดำโลโก้แดง ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED พร้อมแม็กใบพัดโคตรหล่อละครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันกับค่างวด 6,000 บาทครับพี่น้องเร่งไหมหน่อยๆ50,000โลกุญแจรีโมท เบาะหนัง X เบาะหนังอันนี้หุ้มมานะครับผมแล้วก็ทำให้มันเป็นทรง X Series ชุดแต่ง X Series วัดบูทหนึ่งตัว ฟังเสียง ฟังเสียง แต่ปิดแอร์ก่อน นึกว่าสิตัด ยังดีที่มันท่อแซดเสียงหวานครับผมกระบะไรเนอร์เดิมๆ ยังรอจัดโปรฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนพร้อมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางปลูกมันปลูกยูคามาโหลดเด้อพี่น้องเด้อออกรถ0 บาทนะ โอ้โห ยังรอครับ ยังรอยังรอเลย ปีแรกผ่อน 6,000 ปีต่อไปผ่อน 9,000 บาท สามารถซื้อได้ทั่วประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเครื่องเดิมๆครับผมนะ ออกรถจบ0 บาท บัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ ถูกใจฝากแชร์ไปครับวัยรุ่น แจ๋ว